หวนรักคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตอนที่15กลับตาลปัตรอะไรกันเนี่ยใครกันใครเป็นชู้ใครเธอมาก่อนจะไปเป็นชู้ได้ยังไงจะบ้าไปแล้วจะบ้าไปแล้วเธอร้องใส่โทรศัพท์ จัดงานออกข่าวเคลียร์เลยประกาศออกไปเลยว่าไม่มีอะไรกันภาพจากสื่อที่ออกมาเป็นภาพของไบร์ทกำลังฉุดเธอจากเก้าอี้นั่งก็ไอตอนเขานับ1 2 3นั่นแหละมีมือดีแอบถ่ายไว้ทันแถมเธอจะปฏิเสธก็ทำไม่ได้อีกเพราะหลังจากนั้นเธอก็เดินตามเขาเข้าห้องนอนไปตื่นขึ้นมาอีกทีคือเสียไป10 กว่าน้ำคุ้มหรือเปล่าเนี่ยมาเจอข่าวแบบนี้แม่ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะเดี๋ยวหนูขอคุยกับไบร์ทก่อนสั่งว่าแม่ไม่ต้องทำอะไรหารู้ไหมแม่ทำไปแล้วเพราะข่าวต่อไปที่เธอเห็นคือข่าวสัมภาษณ์ของเคนที่ออกมายืนยันว่าเขาเชื่อใจความบริสุทธิ์ใจของเธอโอ๊ยบริสุทธิ์ใจอะไรล่ะพูดไปเรื่อยเปื่อยคราวนี้เลยกลายเป็นรักสี่เศร้าแค่สามเศร้าก็จะแกะไม่ออกแล้วยังจะเอาตัวเขามายุ่งอีกตอนนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เจนิกาอยากให้เขาช่วยปัญหาคือกดเบอร์เท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมรับสายสักทีครั้นโทรไปที่บริษัท JB พนักงานก็บอกว่าท่านประธานกับท่านหุ้นส่วนติดประชุมมาเป็นชั่วโมงแล้วออกมารับสายไม่ได้โอ๊ยจะตามตัวยากเย็นอะไรขนาดนั้นเธอวางสายโทรศัพท์แล้วเปลี่ยนใจลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวเห็นทีไปเจอเขาเองเลยจะดีที่สุดเจนสวมเสื้อยืดสีขาวไม่มีลายกับกางเกงยีนสีน้ำเงินพยายามปลอมตัวให้ออกมาเป็นสาวธรรมดาธรรมดาแต่ถึงแม้เธอจะใช้ผ้าปิดปากแล้วก็ยังมีนักข่าวที่ดักรอเธออยู่หน้าคอนโดจำเธอได้ต่างวิ่งกรูมากั้นเธอไว้ดีที่พี่ยามหน้าคอนโดวิ่งมาช่วยกันให้เธอขึ้นรถขับออกไปได้ทันเธอจึงหลุดออกจากที่พักได้อย่างหวุดหวิดส่วนผู้ตกเป็นข่าวอีกฝ่ายจากหนุ่มฝรั่งที่ไม่มีใครรู้จักจู่ๆประวัติของเขาก็ได้ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับไบร์ทแอชประธานบริษัทสุดหล่อเจ้าของบริษัท JB Entertainment ว่าที่ลูกเขยของเจ้าสัวสมบูรณ์จับมือนางเอกสาวกลางงานวันเกิดลูกชายมาดูกันว่าคู่ใครที่ต้องเลิกรา กระซิบว่าสองคู่ต่อด้วยข้อความที่เขียนถึงประวัติของไบร์ทที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเขาเป็นลูกชายของสถาปนิกหญิงชื่อดังระดับโลกของอเมริกาบ้านที่เธอเคยไปอาศัยอยู่ที่ซานตาเฟ่เป็นผลงานของมารดาที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งเคยลงโชว์ในนิตยสารว่าเป็นบ้านที่มีดีไซน์สวยที่สุดติดท็อป1 ใน 50ของบ้านในอเมริกาและบัดนี้บ้านหลังนั้นตกเป็นสมบัติของเขากับพี่ชายรวมถึงอสังหาริมทรัพย์อีกหลายหลังส่วนไบร์ทนอกจากจะเป็นหุ้นส่วนและประธานบริษัท JB ร่วมกับเจตรินแล้วยังเป็นช่างศักที่มีชื่อเสียงเรื่องนี้เธอเคยรู้จากบรูซพี่ชายของเขามาบ้างแล้ว เขาถ่ายทอดฝีมือและทักษะงานศิลปะจากมารดาสินะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปหรือการเล่นดนตรี เรื่องนี้เขาไม่เคยเล่าให้เธอฟังแม้แต่อย่างเดียว คิดแล้วน่าจับเขาขยุ้มหัวนัก คุณไบร์ทอยู่ที่ไหน เจนเดินตรงไปที่โต๊ะคุณไก่ ซึ่งนั่งอยู่ชั้นล่างติดกับแผนกประชาสัมพันธ์ ไม่มีใครเดินมาห้ามเธอ ไม่ให้เข้าไปด้านใน เสมือนทุกคนรู้ดีว่าเธอจะต้องปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ใจเย็นๆครับ คุณไบร์ทบอกให้เชิญคุณไปนั่งรอในห้องทำงาน แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปพบคุณในทันทีที่ประชุมเสร็จครับ คุณไก่ผายมือให้เธอเดินไปที่ลิฟต์ตัวใหญ่ พลางกดไปที่ชั้น C ซึ่งเป็นห้องทำงานของผู้บริหาร ก่อนจะเปิดประตูห้องทำงานของนายฝรั่ง ให้เธอเดินเข้าไปนั่งรอตามคำสั่งเจ้านาย ภายในห้องมีเพียงโต๊ะทำงานที่มีเอกสารตั้งอยู่ไม่กี่แฟ้ม กับตู้หนังสือที่มีหนังสือเล่มใหญ่ตั้งอยู่ไม่ถึง10เล่ม ส่วนใหญ่แล้วเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับงานศิลปะ ที่เหลือเป็นอัลบั้มและเดโมงานเพลงที่บริษัทของเขาเป็นคนผลิต พร้อมกับโล่รางวัลจากหลากหลายกองประกวด คาดว่าก่อนที่ไบร์ทจะมาทำงานที่นี่ ห้องนี้คงเป็นห้องเก็บผลงาน รอให้ท่านประธานอีกคนกลับมาก่อน เจนิกายืนอ่านถ้วยรางวัลและใบประกาศ เพราะต้องการเรียนรู้ประวัติการทำงานของเขา ที่เธอไม่เคยสนใจไถ่ถามมาก่อน จนกระทั่งเจ้าของห้องเดินเข้ามาเงียบๆ ตกใจหมด ทำไมไม่เคาะประตูก่อน ขอโทษครับ ครั้งล่าสุดที่ผมเห็นป้ายหน้าห้อง ผมก็มั่นใจนะ ว่ามันเป็นชื่อผม เขาชี้มือออกทางหน้าประตูอย่างกวนๆ จนเธอกลอกตาขึ้นบน แหม ตอนอยู่อเมริกาทำตัวจน หนวดเคราไม่โกน แต่งตัวปอนๆ พอมาอยู่เมืองไทยแล้ววางอำนาจเป็นประธานบริษัทได้อย่างรวดเร็วเชียว เห็นแล้วน่าหมั่นไส้นัก แล้วดูสิ ใส่สูทผูกไทปิดกล้ามเนื้อมิดชิด แต่ทำไมถึงยังดูเซ็กซี่ได้อีก มิน่า คุณหนูมัทนีเกาะแขนไม่ยอมปล่อย ฉันอยากตามหาตัวคนที่โพสต์รูปในงานปาร์ตี้ ทำไมภาพถึงหลุดออกไปได้ ไหนคุณว่าในงานมีแต่คนกันเองไง แล้วทำไมฉันโทรหาถึงไม่รับสาย มาคุยกับคุณที่นี่มันเสี่ยง ไม่เข้าใจบ้างหรือไง เจนปล่อยเป็นชุด แต่คนฟังตอบมาสองประโยค เห็นคุณบ่นอย่างนี้แล้วน่ารักจัง เรายังไม่เคยลองกันบนโต๊ะทำงานเลยใช่ไหม นี่คุณจะบ้าเหรอ กำลังหน้าสิ่วหน้าขวาน ยังมีอารมณ์มาพูดเล่นอีกเหรอ ผมไม่ได้พูดเล่น ผมพูดจริง จะทำจริงๆด้วย เขาเอื้อมมือจับต้นคอเธอ แล้วตะบมจูบริมฝีปากที่เผยอออกอย่างไม่รู้ตัว เธอพยายามจะเบือนหน้าหนี แต่กลับหมดแรงเอาดื้อๆ ปล่อยลำตัวทิ้งลงนั่งบนโต๊ะท่านประธาน ที่ใหญ่พอจะเป็นเตียงนอนขนาดเล็กได้ ดีที่คนจูบยอมถอนปากออก ไม่ถอดเสื้อแล้วจับเธอปล้ำอย่างที่เขาขู่ไว้ตอนแรก อยากทำที่นี่จริงๆเหรอ เขายิ้มเมื่อเห็นเธอหลับตาพริมไม่ปฏิเสธรสสัมผัสของเขา จะบ้าเหรอ ใครจะอยากทำที่นี่ เธอสะดุ้งเมื่อสติกลับคืนมา ตาย นี่เธอไม่เล่นตัวเลยเหรอเนี่ย แถมใบหน้ายังร้อนเผาอยากให้เขาทำต่ออีกยายเจนเอ้ย อาการคลั่งรักของเธอมันโคม่าแล้ว ไม่อยากทำที่นี่ แสดงว่าทำที่อื่นได้ใช่ไหม นี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อย ฉันมาเพื่อ เธอรีบแก้ตัว แต่ยังพูดไม่ทันจบ เขาก็สวนคำเธอขึ้นมา ทราบครับ คุณอยากรู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว คำตอบก็คือ ผมเป็นคนปล่อยข่าวเอง เขาตอบด้วยน้ำเสียงไม่ยินดียินร้าย ผิดกับเธอที่ยืนตะลึงอ้าปากค้าง เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นมา3 ที ไบร์ทตะโกนให้คนเคาะเข้ามาได้ เจนจึงรีบปรับสีหน้าและจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ห้องแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วครับ คุณไก่รายงานท่านประธานคนใหม่ พอไบร์ทพยักหน้า เขาก็เดินไปปิดประตูลากลับออกไปเหมือนเดิม คุณเคยขอโอกาสผม และนี่คือโอกาสที่ผมจะให้คุณอีกครั้ง ผมจะแถลงข่าวเรื่องของพวกเราอยู่ชั้นล่าง คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกผมกับลูก หรือคุณจะโกหกนักข่าวเพื่อรักษาชื่อเสียงของคุณต่อไป เขาเดินถอยห่างออกจากเธอ ทิ้งระยะ เพื่อให้เธอไม่รู้สึกว่าถูกกดดันมากเกินไป นี่เป็นโอกาสที่เธอต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ภาพความทรงจำตอนที่เขาถามเจนว่าเธอต้องการพวกเขาไหม ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง กาลเวลาไม่ได้ทำให้การบอกลาครั้งนี้กับครั้งนั้นแตกต่างกันเลยสักนิด ครั้งนั้นตอนบอกลาเธอ เขาเคยรู้สึกเหมือนคนขาดลมหายใจ ตอนนี้ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ถึงจะเป็นความรักความผูกพันเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เขาแน่ใจว่าเขายังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉันทำไม่ได้ ถ้าฉันตอบรับเรื่องของพวกเรา ฉันก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นชู้ของคุณ การเลือกครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เธออาจจะต้องออกจากวงการแสดง แต่เธอยังจะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงสำส่อนแย่งแฟนชาวบ้านด้วย ผมกับมัทนีไม่เคยเป็นอะไรกัน พวกเราไม่เคยประกาศตัวว่าเป็นคนรักกันด้วยซ้ำ มัทนีจะเป็นคนยืนยันความบริสุทธิ์ใจของพวกเราให้นักข่าวฟังเอง ถ้างั้นวันที่พวกคุณบอกกับเจ้าสัวว่าพวกคุณกำลังจะมั่นกันล่ะคะ เจนรู้สึกสับสนไปหมด วันนั้นเธอได้ยินกับหู เจ้าสัวบอกเป็นวันเปิดตัว แถมยังเอ่ยถึงงานมั่นกันด้วย เจ้าสัวรักผมเหมือนลูก ทุกอย่างที่เจ้าสัวเล่าเป็นเรื่องจริง ยกเว้นอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องมั่นกับลูกสาวของท่าน ผมกับมัทนีรักและนับถือกันเหมือนพี่น้องมาตั้งแต่ตอนพวกเราเจอกันใหม่ๆที่อเมริกา เพราะช่วงนั้นเจ้าสัวอยู่โรงพยาบาล จึงฝากให้ผมดูแลมัทนีให้หน่อย แต่พวกเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว เรื่องเดียวที่ผมทำผิดต่อคุณ คือเรื่องที่ผมเคยสัญญาว่าจะไม่เล่าเรื่องของไทยให้ใครฟัง แต่ผมจำเป็นต้องเล่าให้เจ้าสัวฟังเพื่อให้ท่านช่วย ท่านเป็นคนเสนอให้ผมทำวิธีนี้ และท่านยืนยันว่าหลังจากความจริงปรากฏขึ้น ท่านจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องชื่อเสียงและอาชีพของคุณให้มากที่สุด ไบร์ทครางเสียงต่ำ ก้มหน้าอยู่พักหนึ่งเหมือนต้องการสรรหาคำพูดที่ดีที่สุด แต่ก็คิดไม่ออก คุณหลอกฉัน มีเธอเป็นยายหน้าโง่อยู่คนเดียวสินะ ไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง แล้วความสัมพันธ์ที่เธอกับเขามีด้วยกัน นั่นเป็นการแสดงในแผนของเขาด้วยหรือเปล่านะ ผมขอโทษ ผมรู้ว่าคุณรักอาชีพของคุณมาก ผมสัญญาไม่ได้ ว่าถ้าคุณยอมรับผมกับลูก แฟนคลับของคุณจะยอมรับได้ไหม คุณจะถูกยกเลิกสัญญาจ้างหรือเปล่า ผมบอกได้แค่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะรักคุณคนเดียวไปตลอดชีวิต และผมมีปัญญาดูแลทั้งคุณและลูกได้ ให้ตายเถอะ ต่อให้คุณมีลูกอีก 3-4 คน ผมก็มีปัญญาเลี้ยงดูครอบครัวของเราได้ ไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่อเมริกา คุณจะเป็นบ้านของผม คุณอยากอยู่ที่ไหน ผมก็จะตามคุณไปอยู่ที่นั่น ผมขอเพียงอย่างเดียว อย่าทิ้งพวกเราไปอีกเลย คำสัญญาของไบร์ทยังคงเหมือนเดิม ผิดกันตรงที่ตอนนี้ เขาสามารถพิสูจน์ให้เธอเห็นได้จริงๆว่าเขาทำได้ เมื่อ2 วันก่อนหน้าบ้านของคุณสุดารัตน์ยังมีนักข่าวยืนรอทำข่าวอยู่เต็มถนน แต่วันนี้กลับเงียบเหงายิ่งกว่าป่าช้า แม้แต่ตัวเจ้าของบ้านเองยังไม่อยากออกไปนอกบ้าน เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองควรจะเอาหน้าไปตั้งไว้ที่ไหนดี ป่านนี้คนในตลาดคงนินทากันไม่หยุดปาก ลูกสาวไอดอลคนดังของเธอ ประกาศว่าเคยมีลูกมีผัวมาแล้วต่อหน้าสื่อมวลชนทุกแขนง ไม่ต้องไถโทรศัพท์หาข่าว เธอก็เห็นใบหน้าของลูกสาวไปทุกสื่อทุกช่องทาง มันจะต่างกันตรงไหนกับข่าวแย่งแฟนชาวบ้าน กับมีลูกมีผัวแอบอยู่เมืองนอก เสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้น คุณสุดารัตน์เดินออกไปโผล่ดู พอเห็นเป็นหัวโด่เหมือนคนฝรั่ง ก็รีบเดินไปหน้าบ้าน แต่ไม่ได้ไปต้อนรับ หากไปตะโกนด่าแขกผู้มาเยือนเสียงดังลั่น ถือเป็นการปลดปล่อยอารมณ์โมโหไปด้วยในตัว ยังจะมาทำไมอีก แค่นี้ยังก่อเรื่องไม่พออีกหรือไง ไม่ทราบว่าเจนมาที่นี่หรือเปล่าครับ ไบร์ทถามเสียงสุภาพ ถึงแม้คุณสุดารัตน์จะไม่เคยพูดดีกับเขาเลยสักครั้ง ไม่นับตอนที่คุยอยู่กับเจ้าสัว แต่เขาก็ไม่เคยโต้เถียงนาง เพราะเข้าใจในความหวังดีของผู้เป็นมารดาเป็นอย่างดี อีกทั้งเขาไม่อยากโยนความผิดพลาดในชีวิตของเจนิกาให้นางเพียงคนเดียว ในเมื่อเจนเองก็ไม่เคยคัดค้านคำสั่งของผู้เป็นมารดา ทั้งที่ความเป็นจริง เธอก็โตพอจะปฏิเสธนางได้ ในอดีตเจนเป็นคนตัดสินใจจากเขาไปเองหรือแม้แต่ในตอนนี้ก็เจนอีกเช่นกันที่เป็นฝ่ายเดินจากเขาไป ขานั้นเขาไม่กลับมาที่นี่เป็นปีแล้ว ไม่ต้องมาตามหาที่นี่ ไปไป อย่ามายืนเป็นเสนียดจันไรอยู่หน้าบ้านฉัน ความจริงสุดารัตน์อยากด่ามากกว่านี้แต่หันไปเห็นหลานชายยื่นหน้าผ่านกระจกรถออกมา นางจึงได้แต่ออกปากไล่แล้วเดินหนีเข้าบ้าน แม้ว่าในใจจะโกรธเกลียดพ่อของเด็กแต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกอยากกอดหลานชายขึ้นมายิ่งมีข่าวประกาศอย่างชัดเจนว่าเด็กคนนี้คือหลานของนาง นางก็ยิ่งอยากเห็นหน้าอยากพูดคุยอยากกอดแถมเด็กอะไรหน้าตาช่างน่ารักน่าชัง อย่างนี้สินะที่เขาเรียกว่าเกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกง คุณแม่ครับไม่ทราบว่านอกจากที่นี่แล้วเจนมีบ้านพักที่ไหนอีกหรือเปล่าครับ คราวนี้ไบร์ทต้องตะโกนเพราะเจ้าของบ้านเดินหนีเข้าไปแล้ว ถึงมีเขาก็ไม่บอกฉันหรอกโน่นไปถามเพื่อนๆเขาโน่น คุณสุดารัตน์โบกมือตะโกนตอบอย่างเสียไม่ได้ ถึงนางรู้นางก็ไม่บอก วันนั้นพอให้สัมภาษณ์นักข่าวเสร็จยายตัวดีก็โทรมาบอกว่าจะออกไปพักผ่อนต่างจังหวัดสักระยะเพื่อรอให้ข่าวเริ่มซาซาลงแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปที่ไหนไปกับใคร เห็นทีคงจะหนีผัวด้วยถึงได้ไปแบบฉุกละหุกไม่บอกไม่กล่าวอะไร พ่อครับเราจะได้เจอแม่อีกไหมครับ ไทยถามตอนเห็นพ่อเดินกลับเข้ามาในรถ ไบร์ทส่ายหน้าไม่รู้คำตอบจนกระทั่งไทยเอ่ยต่อ หรือว่าแม่จะไปหาน้าหนิง หนิง ใช่แล้วหนิงต้องรู้แน่นอนว่าเมียเขาหนีไปอยู่ที่ไหนคิดได้ดังนั้นเขาก็รีบควานหาเบอร์หนิงเพราะจำได้ว่าเธอเคยให้เขาไว้